สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My wasan พบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 2 นะครับเนื้อเรื่องก็กำลังจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆบางคนหาคลิปตอนต่อไปไม่เจอนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆจนถึงภาค 4 นะครับลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับเดิมทีไต้เย่เหิงวางแผนที่จะช่วยหัวอยู่เฮ้าแต่ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องดับความคิดนี้เมื่อเขาเห็นเหอไคโถช่วยให้คนรุ่นหลังคุ้นเคยกับเครื่องมือวิญญาณประเภทบินที่ละเอียดอ่อนซึ่งผลิตโดยคณะวิศวกรรมวิญญาณขณะที่เหอไคโถช่วยหัวอยู่เฮ้าใส่เครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้เขากล่าวว่าอยู่เฮ้าเมื่อเจ้าไปถึงระดับการฝึกฝนที่สูงขึ้นอาจารย์ของเราจะสอนวิธีสร้างเครื่องมือวิญญาณประเภทบินให้เจ้าเครื่องมือวิญญาณที่สร้างโดยคณะวิศวกรรมวิญญาณของเราต้องการให้ผู้ใช้มีวงแหวนวิญญาณตั้งแต่3วงขึ้นไปเท่านั้นและมันจะประหยัดการใช้พลังวิญญาณมากอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่เครื่องมือวิญญาณประเภทบินที่ทันสมัยที่สุดในโลกจักรวรรดิตะวันจันทราได้จัดการเพิ่มอัญมณีพิเศษที่สามารถจัดเก็บและเติมพลังวิญญาณให้กับเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้แม้แต่วิญญาจารย์วงแหวนเดียวก็สามารถใช้มันได้เมื่อเก็บพลังวิญญาณไว้เพียงพอแล้ว หัวอยู่ห้าวประหลาดใจพูดว่าพลังวิญญาณสามารถเก็บไว้ในเครื่องมือวิญญาณได้หรือไม่เหอไคโถยิ้มอย่างขมขื่นพูดว่าแน่นอนปัจจุบันนี้คือช่องว่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างเรากับจักรวรรดิตะวันจันทราอย่างไรก็ตามการทำวิจัยชิ้นนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายจักรวรรดิตะวันจันทราต้องการอนุญาตให้คนธรรมดาใช้เครื่องมือวิญญาณได้แต่ถ้าวันนั้นมาถึงอย่างแท้จริงสงครามครั้งใหญ่ก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้หัวอยู่เฮารู้สึกว่าหัวใจของเขาเย็นลงทันทีใช่แล้วหากคนธรรมดาสามารถเชี่ยวชาญการใช้เครื่องมือวิญญาณได้แม้ว่าจะเป็นเพียงเครื่องยิงแสงวิญญาณที่มีอันดับต่ำที่สุดก็สามารถสร้างกองทัพทหารกว่า 10,000 นายที่ติดตั้งเครื่องมือวิญญาณได้มันจะน่ากลัวขนาดไหน พี่ชายช่วยอธิบายได้ไหมว่าทำไมสำนักถังของเราถึงตกต่ำไม่ว่าในกรณีใดคนธรรมดายังไม่สามารถใช้เครื่องมือวิญญาณได้อย่างไรก็ตามอาวุธลับของเราไม่ต้องใช้พลังวิญญาณ เป่ยๆที่พยายามบินถอนหายใจเมื่อได้ยินคำพูดของหัวอยู่เห้าเขาพูดว่า พวกเขาพยายามชดเชยมากเกินไปนอกจากนี้อาวุธระยะไกลที่ดีที่สุดของกองทัพยังคงเป็นธนูและลูกศรอาวุธลับของเรามีประสิทธิภาพในระยะสั้นในขณะที่ต้นทุนการผลิตสูงมากเนื่องจากคุณภาพของวัสดุที่เราใช้ด้วยเหตุนี้โดยธรรมชาติแล้วกองทัพจะไม่ติดตั้งอาวุธของเราในอดีตเราขายอาวุธลับให้กับสำนักขนาดใหญ่เป็นหลักอย่างไรก็ตามพวกเขาได้เปลี่ยนมาใช้เครื่องมือวิญญาณแล้วทันใดนั้นหัวโยเฮารู้สึกได้ถึงแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นในใจของเขาแต่เขาไม่สามารถบอกได้ว่าแรงบันดาลใจนี้เกี่ยวกับอะไร อยู่เฮามาที่นี่มาทดสอบเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ของเรา กระบวนการน่าจะค่อนข้างราบรื่นข้าจะช่วยเจ้าเองเมื่อเขาพูดจบเหอไคโถก็จับแขนของหัวอยู่ห้าวจากนั้นปล่อยลำแสงสีขาวสองอันจากเครื่องมือวิญญาณประเภทบินที่ด้านหลังของเขาซึ่งขับเคลื่อนทั้งสองขึ้นไปในอากาศความรู้สึกที่เท้าของคนออกจากพื้นนั้นค่อนข้างลึกลับแต่ก็น่ากลัวเช่นกันท้ายที่สุดนี่เป็นการบินครั้งแรกของหัวยูเฮามาเซลเทาเริ่มช่วยเซลเซลบินไปอีกด้านหนึ่งแล้วแม้ว่าจะมีเสียงกรีดร้องในส่วนของเซลเซลในการใช้เครื่องมือวิญญาณประเภทบินก่อนอื่นต้องรวบรวมความคิดของตนจากนั้นจำเป็นต้องส่งพลังวิญญาณจากด้านหลังของพวกเขาไปสู่การก่อตัวหลักของเครื่องมือวิญญาณประเภทบินเพื่อสร้างพลังขับเคลื่อนการควบคุมมีปุ่ม 2-3 ปุ่มเพื่อใช้ในการปรับปีกนกอย่างไรก็ตามนกที่มีขนาดใหญ่กว่าไม่ได้แปลว่าจะบินได้เร็วกว่าซึ่งพิจารณาจากความเปลี่ยนแปลงความปั่นป่วนของคนคนหนึ่งตราบใดที่ผู้ใช้สามารถรักษาความเร็วไปข้างหน้าได้เป็นจำนวนมากพวกเขาจะไม่ตกลงไป เนื่องจากหัวอยู่เฮาเป็นวิศวกรวิญญาณการควบคุมเครื่องมือวิญญาณดังกล่าวไม่ได้เป็นเรื่องท้าทายสำหรับเขาตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำคือเรียนรู้วิธีควบคุมการทรงตัวอย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ในตอนนี้เขากำลังฟุ้งซ่านด้วยเสียงประหลาดในใจของทั้งหนอนน้ำแข็งนิมิตไปหาและจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยกที่กำลังสนทนาอยู่ในใจ มนุษย์มีอะไรแบบนี้จริงๆสิ่งนี้เทียบเท่ากับการใส่ปีกใช่หรือไม่จักรพรรดินีน้ำแข็งถามด้วยความประหลาดใจ หนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาตอบว่าสาเหตุที่มนุษย์ไม่ใช่สัตว์ที่มีวิญญาณเช่นเจ้าและข้ากำลังปกครองทวีปนี้ส่วนใหญ่เกิดจากความไม่เท่าเทียมกันในความคิดสร้างสรรค์ของพวกเขาเมื่อข้าอยู่ในป่าใหญ่ชิงโตข้าเห็นเครื่องมือวิญญาณที่ทรงพลังกว่านี้ อาวุธเหล่านี้น่ากลัวอย่างแท้จริงแม้แต่สัตว์วิญญาณแสนปีก็ไม่อาจที่จะเอาตัวรอดได้ จักรพรรดินีน้ำแข็งกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างโดดเดี่ยวว่าชีวิตของมนุษย์มีสีสันสดใสยิ่งกว่าชีวิตของสัตว์วิญญาณข้าอยู่มาเกือบ400,000 ปีแต่ข้ามีเพียงน้ำแข็งและหิมะอยู่ในความทรงจำเท่านั้น หนอนน้ำแข็งนิมิตเวหารีบปลอบใจเธอพูดขึ้นว่าตอนนี้ไม่ต่างกันเหรอนี่ไม่ใช่ข้อพิสูจน์ว่าเจ้าตัดสินใจถูกต้องหรือไม่เราจะได้เห็นสิ่งที่น่าสนใจมากขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อเราเฝ้าดูหัวอยู่เฮาเติบโตขึ้นน่าเสียดายที่เราไม่สามารถนำจักรพรรดินีหิมะมาได้ถ้าทำได้ข้าคิดว่าจะทำให้หัวอยู่เฮามีพลังมากขึ้นเร็วๆนี้ จักรพรรดินีน้ำแข็งถอนหายใจพูดว่านี่ค่อนข้างดีแต่ข้าไม่แน่ใจว่าจักรพรรดินีน้ำแข็งมาไกลแค่ไหนสถานการณ์ของเธอไม่ได้แตกต่างจากก่อนหน้านี้มากนักอันที่จริงเธออาจอยู่ในตำแหน่งที่อันตรายยิ่งกว่าข้าเป็นข้ากลัวว่าเธอจะไม่สามารถผ่านคอขวดครั้งต่อไปได้ หนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาตอบว่าทำไมเราไม่กลับไปเอาจักรพรรดินีหิมะด้วยล่ะ ถ้าเจ้าพยายามจะตายอย่าพาข้าไปด้วย จักรพรรดินีน้ำแข็งพูดอย่างไม่พอใจ อย่าบอกนะว่าเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถเกลี้ยกล่อมเธอได้ในตอนนั้นถ้าไม่ใช่เพราะข้าติดกับดักเจ้าและเจ้าคุกคามการดำรงอยู่ของข้าเจ้าคิดว่าข้าเลือกเส้นทางแบบนี้ที่ข้าไม่สามารถควบคุมได้หรือไม่จักรพรรดินีหิมะสามารถควบคุมความปรารถนาของเธอได้มากกว่าที่ข้าสามารถทำได้นอกจากนี้เธอยังเป็นปรมาจารย์ที่แท้จริงของขั้วโลกเหนือเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะเต็มใจที่จะอยู่ในสภาพเช่นนี้ซึ่งเธอจะติดอยู่กับมนุษย์ หนอนน้ำแข็งนิมิตวิหาหัวเราะอย่างซุกซนพูดว่านั่นไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยถ้าเธอตกหลุมรักข้าเธออาจจะยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่ออยู่ร่วมกับข้า จักรพรรดินีน้ำแข็งพูดขึ้นว่าเจ้าไม่อายบ้างเหรออย่าโทษข้าที่ไม่บอกเจ้าเมื่อราชาปีศาจไททันพยายามถามจักรพรรดินีหิมะเกี่ยวกับเรื่องนี้เจ้ารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกระดูกทั้งหมดในร่างกายของเขารวมทั้งกระโหลกของเขาถูกเธอบดขยี้เขาใช้เวลากว่าพันปีในการฟื้นคืนความแข็งแกร่งและนั่นเป็นเพียงเพราะจักรพรรดินีหิมะตัดสินใจที่จะทิ้งร่องรอยชีวิตของเขาไว้เพราะความปรารถนาของสายเลือดของพระเจ้าน้ำแข็งที่เขาครอบครองถ้าเจ้าต้องการที่จะถูกบดเป็นน้ำผลไม้โดยจักรพรรดินีหิมะเจ้าควรหลีกเลี่ยงที่จะไปที่นั่น คือว่าข้าแค่ล้อเล่นคนเดียวที่ข้ารักคือเจ้าใครจะไปสนใจเรื่องจักรพรรดินีหิมะเธอเป็นเพียงเมฆที่หายวับไปหนอนน้ำแข็งนิมิตไปหากล่าวด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่อย่างยิ่งจักรพรรดินีน้ำแข็งส่งเสียงอย่างเย็นชาว่าเอาพลังทางวิญญาณที่ชั่วร้ายของเจ้าไปจากข้า จักรพรรดินีน้ำแข็งกล่าวต่อว่าจักรพรรดินีหิมะสามารถรับการเปลี่ยนแปลงโดยใช้ทักษะโดยกำเนิดของเธอและเธอก็สามารถฝ่าภัยพิบัติต่างๆได้แล้วถ้าข้าจำไม่ผิดเธอไม่น่าจะอยู่ห่างจากหายนะครั้งที่7ของเธอในตอนนี้ข้าหวังว่าเธอจะประสบความสำเร็จในขณะที่พวกเขาพูดหัวเฮ้าได้เริ่มควบคุมเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้แล้วการตรวจจับจิตวิญญาณแบบรอบทิศทางมีบทบาทที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งในเรื่องนี้เขาสามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของความดันในอากาศได้อย่างชัดเจนและตอบสนองได้อย่างแม่นยำโดยการเปลี่ยนมุมของปีกของเขาเขาใช้เวลาเพียงไม่นานในการทดสอบเพื่อฝึกฝนการบินเป็นเส้นตรงหลังจากนั้นเขาก็เริ่มพยายามที่จะเหินไปในอากาศในอีกด้านหนึ่งเซียวเซียวได้ตกลงมาจากอากาศ3ครั้งแล้วถ้าไม่ใช่เพราะมาเซียวเถาเธอคงจะถูกทุบออกเป็นหลายชิ้นแล้ว แม้แต่เป่ยเป่ยซูซานซี่เจียงหนานและคนอื่นๆก็ยังสั่นสะท้านด้วยความกลัวเมื่อพวกเขาได้ลองใช้เครื่องมือวิญญาณประเภทบินเป็นครั้งแรกแม้จะมีประสบการณ์แต่ก็ยังต้องใช้เวลาพอสมควรในการทำความคุ้นเคยกับการใช้งานสิ่งดีๆตามธรรมชาติไม่สามารถมีความสุขได้เพียงจากคนเดียวในไม่ช้าคนอื่นๆก็สามารถได้รับความช่วยเหลือจากการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาหลังจากการฝึกซ้อมได้เพียง1ชั่วโมงอย่างน้อยทุกคนก็สามารถอยู่ในอากาศได้เมื่อทุกคนมาถึงจุดนี้แล้วพวกเขาทั้งหมดก็เข้าสู่สภาวะของการทำสมาธิเพื่อฟื้นฟูพลังวิญญาณของพวกเขาจากนั้นก็บินอีกครั้ง เพื่อที่จะได้รับความช่วยเหลือจากการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาศิษย์ลานด้านนอกทั้งหมดจึงรวมตัวกันอยู่ข้างหลังเขาหวังหยานอยู่เหนือพวกเขาในขณะที่ผู้อาวุโสซวนหายตัวไปยังสถานที่ที่ไม่รู้จักอีกครั้งเมื่อมาเสี่ยวเถาเป็นผู้นำทั้ง7จากลานด้านในได้เปิดเส้นทางในรูปตัววีและบินตรงไปข้างหน้าด้วยความเร็วเต็มที่ข้อได้เปรียบที่สุดของการบินคือความจริงที่ว่าภูมิประเทศจะไม่ถูกปิดกั้นแต่อาจใช้เส้นทางที่สั้นที่สุดไปยังจุดหมายได้หัวอยู่เฮาไม่รู้ว่าผู้อาวุโสของเขาสามารถติดตามผลของเขาได้อย่างไรแต่สิ่งที่พวกเขาทำในตอนนี้คือรักษาการตรวจจับจิตวิญญาณของเขาเพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมของเขาที่อยู่รอบตัวเขา ในขณะนี้หวังตงและหัวยูเฮาไม่สามารถแยกออกจากกันได้หวังตงกำลังบินอยู่ข้างใต้เขาและคลายปีกของเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ในทางกลับกันหัวยูเฮาได้ยื่นมือของเขาออกและจับคอของเขาช่วงเวลาที่พวกเขาเริ่มบินแบบนี้พวกเขาก็ต้องเจอกับคำถามจากคนอื่นๆอย่างไรก็ตามทั้งสองคนไม่พูดถึงพลังเข้าตรงโดยธรรมชาติเป็นผลให้ทั้งสองคนส่ายหัวอย่างมีเลศในกับคำถามของคนอื่นด้วยพลังเข้าตรงที่ไหลเวียนผ่านร่างของพวกเขาความเร็วในการบินของพวกเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเป่ยเป่ยซูซานซิเจียงหนานหรือแม้แต่เหอไคโถสักนิดต่างจากเซลเซลที่มีเชือกผูกเอวซึ่งทำให้เธอดูเหมือนว่าวขณะที่มีแม่เสี่ยวเถาดึงไปพวกเขาสามารถบินได้ด้วยตัวเอง คนอื่นๆบางครั้งสามารถมองเห็นแสงสีทองจางๆปรากฏขึ้นบนร่างของหวังตงหลังจากนั้นแสงสีทองจางๆจะค่อยๆไหลจากร่างของเขาไปยังหัวอยู่เฮ้าพวกเขาสามารถบินได้ทั้งหมด500ลี้ใน2ชั่วโมงแต่นี่คือขีดจำกัดของพวกเขาเนื่องจากศิษย์ลานด้านนอกที่มีระดับการฝึกฝนที่ค่อนข้างต่ำอย่างไรก็ตามหัวยูเฮ้าและหวังตงสามารถคงอยู่ได้โดยปราศจากความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอกซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับศิษย์ในลานภายในเนื่องจากการบินมาได้ระยะไกลมากแล้วตอนนี้ท้องฟ้าจึงเริ่มมืดสลัวตามเวลาพวกเขาจึงลงสู่พื้นเพื่อพักผ่อน ข้าว่าถ้าเราทำแบบนี้จะไม่ทันเวลาชายชราคนนี้จะพาพวกเจ้าไปอีกสักพัก เสียงของผู้อาวุโสส่วนดังออกมาขณะที่ร่างของเขาปรากฏตัวขึ้นจากป่าใกล้ๆราวกับว่าเขากำลังเคลื่อนย้ายไปที่นั่นในทันทีอย่างไรก็ตามก่อนออกเดินทางข้ารู้สึกหิวเล็กน้อยพวกเจ้าควรรู้ว่าต้องทำอย่างไรผู้อาวุโสทวนเดินไปหาหัวยูเฮาพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาจากนั้นตบไหล่ของเขาด้วยท่าทางที่ให้กำลังใจ คราวนี้พวกเขาไม่ต้องรอให้ผู้อาวุโสทวนแบ่งงานของพวกเขาทุกคนรู้หน้าที่ของพวกเขาทันทีในขณะที่พ่อครัวหัวยูเฮาต้องเข้าสู่การควบคุมไฟอีกครั้งก่อนที่เขาจะมีโอกาสฟื้นพลังวิญญาณของเขา นอกเหนือจากพลังเข้าตรงแล้วเหตุผลใหญ่ที่เขาและหวังตงสามารถอยู่ได้นานถึง2ชั่วโมงก็เนื่องมาจากกระดูกแขนซ้ายแสงสีทองหากไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าพวกเขาสามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณได้อย่างต่อเนื่องตลอดการเดินทางพวกเขาคงจะหมดแรงไปแล้วพวกเขาไม่สามารถหาปลามาเป็นอาหารเย็นได้และกลิ่นของสัตว์ป่าไม่สามารถติดตามได้ง่ายในเวลานี้เมื่อรวมกับผุนเบอร์เบอรี่ภูเขาและหน่อไม้อีก 2-3 หางพวกเขาก็มีความสุขกับอาหารอร่อยๆอีกครั้ง ศิษย์ลานภายในรู้สึกยินดีมากที่พวกเขายกย่องหัวยูเฮาอย่างไม่หยุดหย่อนกับหัวยูเฮาปัจจุบันมันเหมือนกับว่าพวกเขาอยู่ในช่วงพักร้อน พวกเขาใช้เวลาอีก2 ชั่วโมงในการทานอาหารเย็นให้เสร็จและต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าที่ทุกคนจะฟื้นพลังวิญญาณได้ในภายหลังท้องฟ้ามืดลงแล้วตามเวลาที่ทุกคนฟื้นตัวเต็มที่โชคดีที่ดวงดาวสว่างขึ้นในท้องฟ้ายามเย็นดังนั้นการมองเห็นของพวกเขาจึงไม่ถูกขัดขวาง หัวยูเฮาเป็นคนที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดจากความมืดด้วยความชัดเจนในการมองเห็นจากดวงเนตรวิญญาณของเขาทำให้ไม่มีความแตกต่างระหว่างกลางคืนและเวลากลางวันกับเขามากนัก นี่เอารัดเอวของพวกเจ้าหวังหยานส่งเชือกให้หัวยูเฮาเชือกที่มีตัวล็อกแบบพิเศษที่ปลายด้านหนึ่งซึ่งสามารถยึดเข้ากับเอวและต้นขาของบุคคลได้เชือกทั้งเส้นยาวกว่า30 เมตรหัวยูเฮาเอาเชือกและยึดไว้กับตัวเองเขารู้แล้วว่าเชือกแบบนี้มีไว้เพื่อใช้ร่วมกับเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้เมื่อมีวิญญาจารย์ที่มีระดับการฝึกฝนที่แตกต่างกันการใช้เชือกแบบนี้จะช่วยให้ผู้ที่มีระดับการฝึกฝนที่สูงกว่าสามารถนำผู้ที่มีระดับการฝึกฝนที่ต่ำบินไปพร้อมกับพวกเขาเพื่อเพิ่มระยะทางร่วมกันที่บินโดยทั้งสองคนจึงช่วยให้ทั้งสองสามารถรักษาความเร็วในการบินได้เร็วขึ้นหัวยูเฮาไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับเชือกทุกคนก็ทำเช่นนั้นรวมทั้งหวังหยานเมื่อทุกคนได้รับเชือกแล้วปลายของพวกเขาทั้งหมดจะถูกส่งมอบให้กับผู้อาวุโสซวน เด็กๆพวกเจ้าจะต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องตัวเองสักหน่อยเมื่อเราขึ้นไปทุกคนควรรักษาตำแหน่งที่หันไปข้างหน้าเมื่อข้าให้สัญญาณแก่พวกเจ้าแล้วให้เปิดใช้งานพลังวิญญาณของพวกเจ้าเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บจากความดันรอบตัวเราเข้าใจใช่ไหมเข้าใจแล้วทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันผู้อาวุโสซวนกำลังจะบินจิตใจของหัวยูเฮาสั่นไหวเหอไขโถซึ่งอยู่ข้างหลังเขาลอยขึ้นไปในอากาศพร้อมกับการลากจูงไม่มีใครเห็นสิ่งที่ผู้อาวุโสซวนทำแต่เครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ที่มีความหนาครึ่งหนึ่งของหัวยูเฮาและเหอไขโถปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขาปีกสีแดงเข้มชุดหนึ่งคลี่ออกอย่างรวดเร็วจนกระทั่งพวกมันมีความกว้างประมาณ2 เมตรหรือมากกว่านั้นซึ่งไม่ถือว่ากว้างเกินไปอย่างไรก็ตามมี12แรงขับที่ปลายปีกของเขาเป็นที่ทราบกันดีว่าเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้รับการเสริมกำลังแม้แต่หัวยูเฮาและเหอไคโถก็มีเพียง2แรงขับเท่านั้นนี่มันเป็นเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ประเภทไหนกันหัวยูเฮาเข้าใจอย่างรวดเร็วแล้วว่าเครื่องขับดันทั้ง12นี้มีความหมายอย่างไรเมื่อทุกคนเข้าสู่ตำแหน่งหันหน้าไปทางข้างหน้ากลางอากาศแล้วเสียงของผู้อาวุโสซวนก็ดังขึ้นทุกคนพร้อมหรือยัง 3 2 1 ไปกันเถอะหลังจากเสียงตะโกนของผู้อาวุโสซวนปีกของเขาทั้ง12ตัวก็ระเบิดออกมาพร้อมกับแสงสีขาวที่ลุกโชติช่วงหลังจากนั้นทันทีหัวยูเฮารู้สึกได้ถึงแรงระเบิดขนาดใหญ่ที่เอวของเขาเนื่องจากความดันมหาศาลที่กระทำกับปีกที่อยู่ด้านหลังของเขาเขาจึงถอนออกเล็กน้อยโดยอัตโนมัติหลังจากนั้นเขาก็ไม่สามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมได้อย่างชัดเจนอีกต่อไป ในเวลาเดียวกันเสียงนกหวีดเจาะหูที่มาจากความดันรอบตัวเขาส่งผลต่อการได้ยินของเขา หลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่วินาทีเขาพบว่ามันค่อนข้างทนไม่ได้ เพียงแค่อาศัยพลังวิญญาณของเขาเพื่อปกป้องร่างกายของเขา ดูเหมือนจะไม่เพียงพออีกต่อไป หวังตงยังคงจับขาของเขาจากด้านล่าง และเขาก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีมากขึ้นเช่นกัน พลังเฮ้าตรงของพวกเขาไหลเวียนด้วยความเร็วสูง ผ่านร่างกายของพวกเขาในขณะที่สีแดงทองที่มาจากแขนซ้ายของเขาสะบัดอย่างไม่หยุดหย่อน ขณะที่มันปกป้องร่างกายของเขาเอง หัวจูเฮาไม่กล้าที่จะประมาท เขาปล่อยวิญญาณยุทธจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งโยกทันที ซึ่งทำให้ชั้นเพชรที่ตั้นถูกใสปกคลุมพื้นผิวของร่างกายของเขา นี่คือชุดเกราะของจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยก แน่นอนว่าความกดดันที่ห่อหุ้มเขาลดลง ในช่วงเวลาที่เขาเปิดใช้งานชุดเกราะของจักรพรรดินีน้ำแข็ง ในทันทีหัวอยู่เฮายังพยายามที่จะปลดปล่อยการตรวจจับจิตวิญญาณของเขา เพื่อตรวจสอบสภาพร่างกายสิ่งแวดล้อมของเขา แต่ในการค้นพบอย่างรวดเร็วด้วยความประหลาดใจของเขาทำให้เขาไม่สามารถปลดปล่อยทักษะวิญญาณของเขาออกไปได้ไกลกว่า1 ฟุต นี่มันเกิดอะไรขึ้น เจ้าเดินทางเร็วเกินไปด้วยเหตุนี้พลังทางจิตวิญญาณของเจ้าจึงถูกตัดขาดและกระจัดกระจายทันทีที่มันออกจากร่างของเจ้า เชื่อฟังมากขึ้นและอย่าพยายามทำอย่างอื่น มนุษย์คนนั้นแข็งแกร่งจริงๆหนอนน้ำแข็งนิมิตไปหาทำให้หัวอยู่เฮารู้ได้ทันท่วงที จักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยกพูดว่าเขาจะไม่เป็นคู่ต่อสู้ของข้าด้วยซ้ำถ้าข้าเป็นเหมือนเมื่อก่อนหนอนน้ำแข็งนิมิตไปหาเปลี่ยนเสียงของเขาทันทีพูดว่านั่นเป็นเพราะพลังของข้ายอดเยี่ยมมาก จักรพรรดินีน้ำแข็งพูดว่าหุบปาก ในขณะที่หัวอยู่เฮาใช้ทักษะวิญญาณป้องกันเท่านั้น การใช้พลังวิญญาณของเขาก็ไม่มากเกินไป หลังจากใช้ชุดเกราะของจักรพรรดินีน้ำแข็งเป็นระยะเวลาหนึ่งหัวอยู่เฮาได้เปลี่ยนไปใช้เกราะวิญญาณระดับ2ซึ่งมีความสามารถในการป้องกันในระดับที่เหมาะสมอย่างน้อยที่สุดก็จะไม่มีปัญหาใดๆกับการปกป้องร่างกายของเขาจากลมที่ปั่นป่วน ความเร็วระดับสุดยอดที่ผู้อาวุโสส่วนกำลังเดินทางทำให้หัวยูเฮารู้สึกได้ถึงความมืดมิด แม้แต่เงยศีรษะขึ้นเพื่อดูดวงดาวและแสงจันทร์ก็เป็นไปไม่ได้ด้วยเหตุนี้ เขาจึงทำได้เพียงแค่ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด นี่คือความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสส่วน ใครๆก็คงอยู่ในสภาวะสมดุลกลางอากาศได้ โดยใช้เครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ และโดยปกติอากาศก็ไม่มีแรงต้านทานมากนัก อย่างไรก็ตามผู้อาวุโสส่วนสามารถเดินทางด้วยความเร็วที่น่ากลัวได้ด้วยตัวเอง พร้อมกับผู้คนมากมายที่พามาด้วยสิ่งนี้จะอธิบายโดยใช้คำว่าความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวได้อย่างไร ก่อนหน้านี้พวกเขาเดินทางประมาณ 400-500 ลี้ในช่วง 2 ชั่วโมง ในตอนนี้พวกเขาต้องเดินทางเป็นเวลา 2 ชั่วโมง พวกเขาจะอยู่ที่ 1,000 ลี้จริงๆงั้นเหรอ ณ พรมแดนด้านตะวันตกของจักรวรรดิชิงหลัว มันดึกมากแล้วในคืนที่ใครมองไม่เห็นดวงดาวหรือดวงจันทร์อีกต่อไป ในความเป็นจริงมันมืดมากในถิ่นทุรกันดารทำให้มองไม่เห็นแม้แต่มือของเรา หากเราจับมือไว้ตรงนั้น ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มืดที่สุดของคืน เนื่องจากเป็นช่วงเวลาก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก อันไกลโพ้นและวันใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น แต่ในทันใดนั้นแสงสีขาวก็ตัดผ่านท้องฟ้าทิ้งหางที่ส่องแสงอันงดงามไว้ข้างหลัง ดูเหมือนท้องฟ้าจะถูกแยกออกเป็นสองส่วนในทันใด แสงสีขาวนี้ดูเหมือนดาวตกที่กำลังพุ่งลงมายังพื้นโลก อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่ามันจะช้าลงเมื่อมันตกลงมา ทันใดนั้นมันก็ขยายใหญ่ขึ้น และแสงสีขาวก็เปลี่ยนเป็นแท่นขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายสิบเมตร หลังจากนั้นก็ปรากฏว่ามีเงาดำๆหลายเงาลงมายังพื้นโลกจากแท่น เสียงของผู้คนที่ย้อนกลับไปอย่างต่อเนื่องสะท้อนอยู่ในอากาศยามค่ำคืน เมื่อแสงสีขาวหายไปแล้ว ร่างนับสิบร่างที่ปรากฏขึ้น ก็มีทั้งโซเซหมอบลงกับพื้น หรือพิงกับลำต้นของต้นไม้นอกจากนี้กว่าครึ่งหนึ่งอยู่ในระหว่างการอาเจียน พวกเจ้าทุกคนมีความสามารถดีมาก เสียงแหบดังก้อง ชายชราที่เสื้อผ้ามันเยิ้มเดินมาข้างหน้าพร้อมกับน้ำเต้าขนาดใหญ่ในมือ หลังจากนั้นเขาก็ดื่มเหล้าจำนวนมาก ชายชราคนนี้เป็นหนึ่งในผู้อาวุโสของศาลาเทพสมุทรอันศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนซือไหลเคอร์และยังเป็นรองผู้บัญชาการของผู้พิทักษ์ซือไหลเคอร์ผู้อาวุโสซวน ร่างกายที่มีอาการหน้าซีดทั้งหมดที่กำลังอ้วกเห็นได้ชัดว่าเป็นนักเรียนที่เขาพามาด้วย แม้แต่คนที่แข็งแกร่งอย่างมาเสี่ยวเถาและต้าเย่เหิง ก็อยู่ในสภาพที่อ่อนล้า พวกเขามีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการระงับของเหลวในกระเพาะอาหาร เหอไขโถและซูซานซิอยู่ในสถานที่เลวร้ายที่สุดในบรรดาผู้ที่มีระดับการฝึกฝนที่สูงขึ้น พวกเขาแทบไม่สามารถระงับอาเจียนได้ ใครบอกให้พวกเขามีร่างกายที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาศิษย์ของร้านด้านนอก เซียวเซียวหัวอยู่ห้าวและหวางตงต่างมีอาการเช่นกัน โชคดีที่หัวอยู่ห้าวและหวางตงได้รับการป้องกันจากกระดูกแขนซ้ายของแสงสีทอง ซึ่งได้รับการปกป้องตัวเองด้วยพลังเข้าตรงของพวกเขา ที่พวกเขาหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องในระหว่างการเดินทางที่วุ่นวาย ดังนั้นพวกเขาจึงดีกว่าคนอื่นเล็กน้อย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ